เข้าป่ามาแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราควรจะมีติดไม้ติดมือหน่อยก็คือท่อนไม้นี่แหละ นอกจากจะใช้ค้ำยันนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะตัดให้พอดี น่าจะเอาสักเมตรครึ่งประมาณนี้นะครับ นอกจากจะใช้ค้ำยัน เวลาปีนป่ายได้แล้ว ยังใช้ป้องกันตัวจากพวกสัตว์มีพิษอาจจะเป็นงูได้นะครับ ยิ่งเวลาเรามาในป่ารกๆแบบนี้นะครับ ก่อนจะเดิน แต่ละก้าวนะครับ ผมจะใช้สายตานะครับ กวาดไปก่อน ระยะ ห้า เมตรข้างหน้าเราเนี่ย จากตัวเราไป ห้า เมตรข้างหน้า จากตัวเราไป สิบ เมตรข้างหน้านะครับ แล้วก็ด้านบน พุ่มไม้อย่างนี้ว่ามีงูมีอะไรหรือเปล่า แล้วเราค่อยเดินนะครับ พอถึงจุดที่เรากำหนดไว้ก็เหมือนเดิมนะครับ สายตาสอดสายไปก่อน ห้า เมตร สิบ เมตรนะครับ ด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านบน ปลอดภัยไม่มีอะไรแล้วเราก็ค่อยเดินนะครับ จะเดินดุ่มๆมั่วซั่วไม่ได้นะครับ อันตราย ดูดอกไม้ป่านะครับ น่าจะเป็นกล้วยไม้ดินนะครับ สวยดีเต็มไปด้วยป่าไผ่นะครับ ตรงนี้ นี่เจอดอกไม้ป่าอีกแล้ว ดอกนี้สีม่วงเลย ไม่รู้จักชื่อเขาหรอก <coughs> ผมมาเจอนี่ด้วยนะครับ เห็ดดาวดินนะครับ หรือว่าเห็ดเผาะนะครับ เห็ดเผาะหรือเห็ดถอบนั่นแหละ เขาไม่ได้เกิดเฉพาะ กับต้นไม้เต็งรังหรือว่าพวกสกุลยางนานะครับ กับกอไผ่เขาก็เกิดนะครับ เจอหลายดอกเลยนะครับ นี่เป็นดอกแก่ของเขาละ เนี่ยถ้าผมบีบไปเนี่ยจะเป็นสปอร์นะครับ สีดำๆของเขานี่พุ่งออกมาเลยนะครับ เนี่ย คือเขาก็นี่แหละบานช่วงนี้ให้น้ำฝน ตกโดนน้ำฝนหน่อย น้ำฝน ตกใส่ดอกเขาก็จะกระจายสปอร์ตัวนี้ไปนะครับ เห็ดพวกนี้เขาเรียกเห็ด สกุลไมคอไรซ่านะครับ เชื้อเห็ดจะไปจับอิงอาศัยกับรากต้นไม้นะครับ แล้วก็อิงอาศัยกันไปจนตายนะครับ ฟ้าฝนเป็นใจอุณหภูมิเร่งเร้าได้ที่เห็ดพวกนี้ก็จะ เกิดนะครับ เนี่ยหลายดอกเลยเห็ดเผาะตรงนี้ นู่นโซนนู้นยังเกิดเลย เห็นไหม น่าจะใช่นะครับเนี่ย ตรงนี้ไม่มีป่าเต็งรังนะครับ หรือว่าไม้สกุลยางนาก็ไม่มีเนาะ ป่าไผ่ล้วนๆเลย ก็แสดงว่าเกิดกับ กอไผ่ได้ด้วย ดูก้อนหินพวกนี้นะครับสวยงามจริง เดี๋ยว เดี๋ยวจะนั่งรับลมพักเหนื่อยตรงนี้ เล่นสักห้านาทีสิบนาทีก่อน หน้าผาสวยเลยแหละ อันนี้พวก สกุลชาลือสีนะครับพวกนี้ เจอดอกไม้ต้นหนึ่งนะครับ เขาเกิดบนหน้าผาเลย สวยสวย ดอกเล็กๆ ดูดิ โอ้ดอกสีม่วงสวยเลยนะครับ อ่ะ อยู่ตรงนี้แหละ อื้อหือ ดูต้นไม้ต้นนี้นะครับ โอ้โห สวยมากเลย เป็นไม้หนึ่งในสกุลของต้นไทรนะครับ ส่วนบ้านผมเขาเรียกหมักไฮ ต้นไฮ แต่ว่าผมไม่ทราบนะครับว่ามันเป็นไฮชนิดไหน เพราะว่ามันมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เนี่ยเขาเกิดอยู่บนหน้าผาเลย ผาหินเลยแหละ แต่ระบบรากเขานะครับหยั่งลงไปข้างล่าง ไปตามซอกหลืบนะครับ ทะลุหินนี้มาได้เลย เจอดอกไม้ป่าอีกแล้วนะครับ โอ้โห สวยดีอะ ดูนะครับ สีขาวแบบ มีเกสรแบบ โอ้ สวยมาก ต้นไม่สูงนะครับเนี่ย มีสามต้นนะครับ ตรงนี้ โอ้ สวยเลยอะ สวยสวยสวย เจอดอกไม้ป่าสวยๆอีกแล้วนะครับ เป็นเถานะครับชนิดนี้ เนี่ยดอกสวยๆ โอ้ย ดูดิ สีชมพูหมดเลยเนาะ เกสรก็สีชมพู โอ้ สวยสวย เจอ ดอกไม้สวยอีกแล้วนะครับ เนี่ยน่ารักตะมุตะมิมากเลย เป็นเถานะครับ ผมไม่ทราบเช่นกันว่าชื่ออะไรเนาะ ก็ เป็นดอกไม้ป่าแหละ ชื่อเสียงเรียงนามก็ไม่สำคัญหรอก <laughs> แค่รู้ว่าเป็นดอกไม้ป่าก็โอเคโอเคแล้วแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปนั่งพักตรงหน้าผาตรงนี้ครับ โอ้โห หน้าผานี้ สวยมากเลย แล้วลมเย็นสบายเลยแหละ เห็นแบบนี้แล้วอยากจะนั่งแบบ <laughs> อยู่นี่แบบทั้งคืนทั้งวันเลยอ่ะ โอ้โห บรรยากาศคงดีอ่ะ ถ้าได้มาแขวนเปนอนหน่อยเนาะ ไป ขึ้นไปดีกว่า ชึบชึบ เออ ดอกอันนี้เต็มเลยอ่ะ มาเจอถ้ำนะครับ สำรวจสักหน่อย ถ้ำไม่ลึกหรอก แต่ว่าเขามีนี่เนี่ย โอ้โห มันสวยตรงด้านบนนะครับ นู่น โอ้โห เป็นปล่องนะครับ ยังก็ปล่องภูเขาไฟเลยแหละ <laughs> มีน้ำหยดลงมาด้วย ก็น่าจะหลบฝนได้เหมือนกันถ้าฝนตกนะครับ ไม่ลึกนะครับ แค่นี้แหละ ก็ไม่มีรูถ้ำไปด้านอื่น มีแค่นี้ รากไม้นะครับเนี่ย หย่อนลงมา เจอนี่ด้วยนะครับ อยู่ปากถ้ำเลย ต้นผักหวานป่านะครับ หวานป่า ต้นกำลังงามเลยนะครับ สูงระดับเอวแล้ว เจอดอกไม้ป่าอีกแล้วนะครับ โอ้โห สวยมาก น่าจะพวกสกุลต้นเทียนหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่ไม่ทราบชื่อเขาจริงๆหรอก โอ้แต่มันสวยมากเลยนะครับ อื้อหือโซนนี้มีหลายต้นนะ แต่ต้นเขาอ่อนๆนะ ต้นแบบอวบน้ำอ่ะ โอ้ดูดอกเขาดิ สวยจริงๆ หลายต้นนะครับโซนนี้ สี่ห้าต้น โอ้ สวยจริงๆ